ร้านลับๆในคลองตัน เป็นร้านบุฟเฟ่ต์เนื้อโคขุนหมูอนามัยอยู่ภายในซอยปรีดีพนมยงค์สี่สิบหก เดินเข้ามาตามทางร้านจะอยู่ซ้ายมือนะคะ ที่นี่ก็จะมีทั้งแบบต้มและแบบย่าง ทางร้านก็จะมีน้ำซุปมะนาวกระเทียม ก็เนยชีสสั่งได้ไม่อั้นเลยนะคะ ผักก็จะเป็นผักรวม เนื้อหมูก็จะสันคอสันนอกนะคะ แล้วก็สามชั้น นี่ก็ปลาหมึกสไลด์ เนื้อเขาก็จะมีเยอะ มีริบอายใบพายน่องลายโหนกลิ้น สามชั้น สันคอ สันนอก แก้ม แล้วก็เนื้อบด แล้วก็เสือร้องไห้นะคะ นี่ชีสเยิ้มๆกันเลยจุกๆเลยจ้า สั่งได้ไม่อั้นนะคะ ไม่ต้องกลัวหมด ส่วนน้ำก็จะเป็นการสั่งแยกนะคะ ไม่มีรีฟิล ร้านก็จะเปิดถึงตีสองเลยจ้า